สวัสดีครับ วันนี้ Mr.k Builder จะมาแนะนำแนวคิดในการก่อสร้างอาคารขนาดเล็ก ให้ประหยัดงบประมาณกันนะครับ สำหรับอาคารหลังนี้คือร้านกาแฟ Have Space and Cafe ตั้งอยู่ที่บ้านราชมุนี อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ ซึ่งมีขนาดเพียง 4 เมตร คูณ 8.5 เมตรเท่านั้น ด้วยงบประมาณที่จำกัด เจ้าของอาคารเลือกใช้อิฐบล็อกเป็นวัสดุหลักในการก่อสร้างผนัง ผสมผสานกับอิฐช่องลม เพื่อสร้างความน่าสนใจให้ผนังเป็นพิเศษ ผนังอาคารทั้งหมดตกแต่งด้วยวิธีการฉาบปูนเรียบ ผสมผสานกับการฉาบโชว์รอยเกรียง โดยไม่มีการทาสีเพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณ เฟอร์นิเจอร์บางส่วนประกอบขึ้นจากเศษวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้าง เพียงเท่านี้ก็จะสามารถสร้างร้านกาแฟเท่ๆ ในงบประมาณเพียง 300,000 บาทเท่านั้นครับ